สวัสดีกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ท่ามกลางกระแสโลกที่หมุนวนไปอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันที่ผ่านพ้น มีเรื่องราวมากมายหลั่งไหลผ่านเข้ามาทางสายตา ผ่านเข้ามาทางหู และสุดท้ายก็เข้ามากระทบที่ใจของเรา เคยไหมที่ท่านรู้สึกว่าร่างกายได้หยุดพักนอนลงบนเตียงนุ่มๆแล้ว แต่ทว่าใจกลับไม่ได้นอนลงไปด้วย มันยังคงวิ่งวน ขบคิด ปรุงแต่ง แบกรับเรื่องราวสวัสดีกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ท่ามกลางกระแสโลกที่หมุนวนไปอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันที่ผ่านพ้น มีเรื่องราวมากมายหลั่งไหลผ่านเข้ามาทางสายตา ผ่านเข้ามาทางหู และสุดท้ายก็เข้ามากระทบที่ใจของเรา เคยไหมที่ท่านรู้สึกว่าร่างกายได้หยุดพักนอนลงบนเตียงนุ่มๆแล้ว แต่ทว่าใจกลับไม่ได้นอนลงไปด้วย มันยังคงวิ่งวน ขบคิด ปรุงแต่ง แบกรับเรื่องราวของเมื่อวาน แบกรับความกังวลของวันพรุ่งนี้ จนเกิดเป็นความหนักอึ้งที่มองไม่เห็น วันนี้จึงอยากขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสำรวจเรียนรู้วิชาที่สำคัญที่สุดวิชาหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา นั่นคือวิชาแห่งการปล่อยวางความคิด และวางจิตลงสู่ความว่าง ขอให้ท่านลองค่อยๆผ่อนคลายอิริยาบถ ผ่อนลมหายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกให้ยาว ทำความรู้สึกตัวให้สบาย แล้วลองจินตนาการดูว่า หากท่านถือแก้วน้ำใบหนึ่งที่มีน้ำอยู่เต็ม แล้วท่านชูแก้วใบนั้นค้างไว้ นาทีแรกท่านอาจจะไม่รู้สึกหนักเท่าไหร่ แต่หากท่านถือมันไว้นานหนึ่งชั่วโมง แขนของท่านจะเริ่มปวดล้า และหากท่านต้องถือมันไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืน แขนของท่านอาจจะชาจนขยับไม่ได้ แก้วน้ำใบนั้นจริงๆแล้วมันหนักเท่าเดิม น้ำหนักของมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แต่มันหนักขึ้นเพราะเราถือมันไว้นานเกินไป ความคิดและความยึดถือในใจของเราก็เช่นเดียวกัน เรื่องบางเรื่อง คำพูดบางคำ เหตุการณ์บางอย่าง มันจบลงไปตั้งนานแล้ว มันเป็นอดีตที่ผ่านพ้นเหมือนสายน้ำที่ไหลแล้วไม่หวนกลับ แต่ใจของเรานี่เองที่ไม่ยอมจบ เรายังคงหยิบเรื่องเหล่านั้นขึ้นมาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนการเปิดฉายภาพยนตร์ม้วนเก่าซ้ำๆ ฉายวนไปวนมา แล้วเราก็นั่งดูด้วยความเจ็บปวด ดูด้วยความโกรธแค้น หรือดูด้วยความเสียใจ ทั้งที่โรงหนังแห่งความเป็นจริงนั้นได้ปิดฉากเรื่องนั้นไปนานแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนให้เรารู้จักธรรมชาติของจิตและเจตสิก หรือความคิดปรุงแต่งว่า ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง ความคิดไม่ใช่ของที่อยู่นิ่ง เดี๋ยวคิดเรื่องดี เดี๋ยวคิดเรื่องร้าย เดี๋ยวคิดอดีต เดี๋ยวคิดอนาคต มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเหมือนฟองคลื่นในทะเล ไม่มีใครโกรธได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีใครเสียใจได้ตลอดเวลา หากเราไม่ได้ไปเติมเชื้อไฟที่มัน อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา หากความคิดเป็นของเราจริง เราต้องสั่งมันได้สิว่า จงอย่าเครียดนะ จงอย่ากังวลนะ จงคิดแต่เรื่องมีความสุข แต่ในความจริง เราห้ามความคิดไม่ได้ มันเป็นเพียงกระบวนการธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัย เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว หัวใจสำคัญของการปล่อยวาง ไม่ใช่การห้ามไม่ให้คิด เพราะการห้ามคิดก็เหมือนเราพยายามเอามือไปกั้นน้ำป่า ยิ่งกั้นแรงดันก็ยิ่งมาก วิธีการของพุทธวิธีคือการแค่รู้ ใช้สติเป็นเหมือนยามเฝ้าประตูเมือง เมื่อความคิดใดเดินผ่านเข้ามา ยามมีหน้าที่แค่รู้ว่า อ๋อ ความโกรธมาแล้วหนอ ความฟุ้งซ่านมาแล้วหนอ ความกังวลมาแล้วหนอ แค่รู้แล้วอย่าเปิดประตูต้อนรับ อย่ากระโดดลงไปเล่นคลุกคลีกับมัน เปรียบเสมือนท่านนั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำ แล้วเห็นขอนไม้ ดอกไม้ หรือแม้แต่ขยะลอยผ่านหน้าไป หน้าที่ของท่านคือการนั่งดูสิ่งเหล่านั้นไหลผ่านไป ไม่ต้องกระโดดลงไปแบกขอนไม้ ไม่ต้องลงไปเก็บขยะ และไม่ต้องเสียดายดอกไม้ที่ลอยผ่านไป ให้รักษาใจตั้งมั่นเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอยู่บนฝั่ง ในยามใดที่ความคิดมันรุมเร้าเข้ามามากจนใจเรารู้สึกแน่น ให้ลองถอยออกมาหนึ่งก้าว หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงสภาวะธรรมหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วกำลังจะดับไป การยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกูนี่แหละ คือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง เราเจ็บเพราะตัวเราถูกด่า เราทุกข์เพราะของเราสูญหาย เราเครียดเพราะงานของเราไม่ได้ดั่งใจ ลองวางคำว่าของเราลงดูสักนิด เปลี่ยนมามองทุกอย่างตามความเป็นจริงว่า สรรพสิ่งล้วนเป็นของโลก เราเป็นเพียงนักเดินทางที่มาอาศัยหยิบยืมใช้ชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ ไม่เว้นแม้แต่ร่างกายหรือจิตใจดวงนี้ การฝึกปล่อยวางนั้นเปรียบเสมือนการจับมือและการแบมือ ท่านลองจับมือให้แน่นที่สุด กำจนเกร็ง ท่านจะรู้สึกอึดอัด เจ็บ และเหนื่อยล้า ความยึดติดในความคิดก็เหมือนการจับมือแน่นแบบนั้น ยึดว่าเขาต้องเป็นแบบนี้ งานต้องเป็นแบบนั้น ชีวิตต้องไม่เปลี่ยนไป ลองค่อยๆคลายนิ้วมือออกทีละนิ้ว ความผ่อนคลายจะเข้ามาแทนที่ เมื่อท่านแบมือออกจนสุด ท่านจะพบว่าฝ่ามือของท่านว่างเปล่า แต่มันสบาย และในความว่างเปล่านั้น ท่านกลับสามารถสัมผัสสายลม สัมผัสอากาศ สัมผัสความอิสระได้ ความว่างที่แท้จริงไม่ใช่ความไร้ค่า แต่มันคือพื้นที่ที่เปิดกว้างให้ปัญญาและความสงบสุขได้งอกงาม เคล็ดลับสำคัญอีกประการหนึ่งของการปล่อยวางคือการอยู่กับปัจจุบัน อดีตคือความฝันที่ตื่นแล้ว อนาคตคือภาพมายาที่ยังไม่มาถึง เวลาเดียวที่เรามีอยู่จริง คือลมหายใจที่กำลังเข้าและออก ในขณะนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น หากท่านกำลังเดิน จงรู้ว่าเดิน หากท่านกำลังดื่มน้ำ จงรู้รสน้ำ หากท่านกำลังฟัง จงอยู่กับเสียงที่ได้ยิน ตัดเรื่องราวในหัวออก แล้วดึงจิตกลับมารู้สึกที่กาย การเอาใจมาผูกไว้กับกายในปัจจุบัน จะเป็นสมอเรือที่ช่วยยึดไม่ให้เรือน้อยคือจิตใจของเราล่องลอยออกทะเลแห่งความฟุ้งซ่าน ท่านทั้งหลาย ธรรมชาติของนกย่อมมีท้องฟ้าเป็นที่ไป ธรรมชาติของปลาย่อมมีสายน้ำเป็นที่อยู่ ธรรมชาติของจิตเดิมแท้ของเราทุกคนก็ย่อมมีความประภัสสรหรือความสว่างไสวสะอาดบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง แต่ที่เราหม่นหมองมืดมัวก็เพราะฝุ่นธุลีแห่งความยึดมั่นถือมั่นเข้าไปเกาะจับ วันนี้ขอให้เรามาช่วยกันปัดฝุ่นนั้นออกด้วยไม้กวาดแห่งสติ อย่าไปเสียดายความคิดที่ทำให้เราทุกข์ อย่าไปอาลัยอาวรณ์ความหลังที่แก้ไขไม่ได้ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่รับผิดชอบหรือทิ้งภาระหน้าที่ แต่เราทำหน้าที่ทางโลกให้ดีที่สุดด้วยใจที่เบาสบาย ทำด้วยปัญญา ไม่ใช่ทำด้วยความเครียดกังวล เหมือนหมอที่รักษาคนไข้อย่างสุดความสามารถ แต่ไม่ได้แบกความเจ็บปวดของคนไข้ไว้ที่ใจหมอ เช่นนั้นหมอก็จะมีความสุข และรักษามารดาบิดา รักษาผู้อื่นต่อไปได้นานเท่านั้น ขอให้ท่านลองถามใจตัวเองดูในขณะนี้ว่า มีอะไรไหมที่เรายังแบกอยู่ มีความโกรธใครที่เรายังไม่ได้วางไหม มีความผิดหวังใดที่เรายังกอดไว้ไม่ยอมปล่อยไหม หากมี ขอให้รู้ว่าวินาทีนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ที่จะประกาศอิสรภาพให้แก่ตนเอง วางมันลงเสียเถิด วางกองไฟนั้นลง แล้วเดินตัวเบาๆออกมา ไม่มีใครขังเราได้นอกจากความคิดของเราเอง นับจากนาทีนี้ไป ขอให้ทุกลมหายใจเข้า เป็นการสูดเอาความสดชื่น เบิกบาน มีสติรู้ตื่น และทุกลมหายใจออก ขอให้เป็นการระบายความขุ่นข้องหมองใจ ปล่อยไหลออกไปคืนสู่ธรรมชาติ ให้เหลือเพียงผู้รู้ที่นิ่ง สงบ สว่างอยู่ที่กลางใจ เป็นดั่งภูเขาศิลาแท่งทึบที่ไม่สะท้านสะเทือนต่อแรงลม พายุ หรือสายฝน จะร้อนจะหนาว จะสุขหรือจะทุกข์ก็แค่รู้ แล้วปล่อยวาง สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม มีจิตใจที่ร่มเย็นเป็นสุข สามารถสลัดคืนความยึดมั่นถือมั่น พบเจอกับความว่างที่บริบูรณ์ และขอให้ความสงบเย็นที่เกิดขึ้นจากการฟังและการพิจารณานี้ จงสถิตอยู่กับท่าน ทุกลมหายใจเข้าออก ตราบเท่ากาลนานเทอญ